สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม PB นะครับ โอ้สวัสดีดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีวี ฆ่าได้หนึ่งตายหนึ่ง สนุกจังเลย มันฟันเราอ่ะ มันไม่แทง หัวไว้เลยนะฉันไม่เคยเป็นแฟนเธอ มา เฮ้ย มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยใช่หนังหมูดีไหมใช่หนังหมูเหรอ
โอ้โห โอ้โคตรโหดเลย
เฮ้ย
เบาเพลงหน่อยงับ
โอ้เชนคิลเลอร์
เบาเพลงหน่อยเบาเพลงหน่อยเบาเพลงหน่อย
เฮ้ย และตอนนี้เราไม่ได้เปิดแล้วครับ
เบาเพลงหน่อย
เดี๋ยวเราขอฟังเพลงนี้ก่อน เจ็บช้ำน้ำตา อะไรนะเบียร์ให้เราทำอะไรอ่ะ
เบาเพลงหน่อยงับ
ครับ
โอเค เออควางระเบิดไปแล้ว เออ โอ้ มันแหลกแหลกไงไม่รู้ ว้าย โคตรแหลกเลยถ่ายแล้ว
เดี๋ยวครับเบียร์ครับ จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรอ่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่PointBlank กับคนหัดเล่นแล้วใช่ปะเฮ้ย
เล่นมีดเล่นมีดกัน อู้ เราฆ่าหมดเลยคิดดูดิแหมโคตรเก่งเลยเรา นี่ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งเลย เฮ้ย
เฮ้ยมีดอะไร AMK
อมกคิงเอือตาย ไอ้เลว ไอ้ชั่ว
ไม่เลิกเป็นการ มาเอ้ยมาเฮ้ยมา
มันแหลกแหลกว่ะ เล่นไม่ค่อยถนัด
เหมือนใคร
ไม่ตายว่ะ
ไม่ใช่
เอ้ย
เฮ้ยมันมาสองคนมันมาสามคน
นี่ก็ต้องใช้วิธีเกลียนแล้วล่ะ
มาสามคนแล้ว
แหลกแท้
ไปด้วยมันมาสามคน เฮ้ยแปดเลยเหรอ อุ้ยอะไรอ่ะปกติเราต้องเป็นฝ่ายนำดิถ้าเป็นปกติแต่นี่ไม่ปกติแล้วล่ะ นี่โอ้ย
เฮ้ย
มันมาเต็มขา นี่ไหนพี่มันมาเต็มขาเลย
เอ้ยแม่งไม่ตาย
โอ้ยฝั่งนู้นเต็มฝั่งเรามีสอง จะรอดไหม
รอดรอด
ความจริงถ้าเปิดปืนนี่ก็ หลอกไป ใจมันช้ำใจ ให้ใจมันช้ำ
โอ้ย
จะไม่ช่วยเราเลยเนี่ย ช้ำนั้น มันจะตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำลายคำพูดที่ว่า
แหลกด้วยแหละไม่งั้นก็ นะไปนานแล้ว
ไม่เชื่อ
โอ้โหใครมาฟันหลังเนี่ย
เอานี้เราไม่หนีเราลุยอย่างเดียว
มันแหลกด้วยแหละไม่งั้นเรา ฟันกระจุ้งกระจุ้งเฮ้ยตกใจหมดของหลอกเด็ก
ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าเหรอเราเหลือเลือดแค่12ไม่กล้าเหรอไม่กล้า
เออไม่รอดไม่ใช่ไม่กล้าไม่รอด
ไม่รอด ไอ้ไม่เอาเนี่ย
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ฝั่งนู้นนำได้ไง
ไปไม่ได้มันไม่ยอมรับความคิดของเราได้ ป้อง
ตุ่ม
มันมึน
ตายคาตีนเลย
ไอ้ เนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้ เฮ้ย ต่อสู้
มาดิ
เฮ้ยเราฆ่าได้
ถือระเบิดแล้วนะเว้ย
ฆ่าได้สองคนเลยโอ้โหเฮ็ดช็อตแล้ว
ตาย ปุ่ม
เฮ้ยฆ่าได้สามคนแล้วฆ่าได้สามคนแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครั้งมันนำหมดเธอ
อู้แหลก
เธอ สวรรค์ขึ้นสวรรค์จริงๆเลย
ขึ้นสวรรค์เลย ทีมเราแพ้เลย ทีมนู้นแม่งเก่งเกิน
ลุมเก่งกว่าพวกนี้ลุมเก่งดีนะ โอ้ตายฉีกขาเลย โหดเกิน ตำรวจโหดตำรวจโหดมันแนะนำตำรวจโหดตำรวจโหดเฮ้ย ลุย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 
เออไม่น่าเลย
เฮ้ยเยอะเฮ้ยได้สองตัว
ตาย
ไม่ไหวอะเบียร์2 8 ลุม 2อ่ะมันจะไหวได้ไงอ่ะมันบุกหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้
แมสคิว โอ้สี่ตัวเลยโอ้ดูดิ
เฮ้ยเนี่ยเบียร์พยายามไปฆ่าบนบันไดให้ได้เดี๋ยวเราฆ่าตรงนี้เองด้านล่างโอ้มันก็อยู่แต่บนบันได มาด้านล่างด้านล่างเฮ้ยไม่มีด้านล่างเลยอ่ะ
เออหัวแตก
เบียร์เป็นตัวหลอกล่อความสนใจ เดี๋ยวรอดไหมครับ
ถ้ารอดเราเอ้ยเอ้ยช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ยแต่ที่เลยการเพื่อนเหรอ
กะจะปาระเบิดละ
ไอ้เหรอเหรออ่ะ ไม่ไหววะ มันไม่ให้ใช้ปืนเลยอ่ะเบียร์ฮะ ปืนพกก็ไม่ใช้ก็ใช้ไม่ได้
เฮือ โอ้ดูดิใครได้ที่หนึ่งอะ
ไม่รู้ที่หนึ่งของฝ่ายนู้นเหรอ เพราะที่หนึ่งของฝ่ายเราก็ต้องเป็นเบียร์อยู่แล้ว ก็ว่าไอ้ love love นั่นอะอะไร love นั่นอะ2 ขีดก็ด้วย2 ขีดเท่าเรา
เออ มันแหลกๆยังไงไม่รู้
เพื่อ จะขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์จริงๆเลย เพื่อจะ
ตายซะ
ตายไหมมีตายไหม มีหลบไม่ทันไหม
เฮือ
จะไม่ค่อยเอาระเบิดเท่าไหร่นะ
เราเล่นระเบิดประจำเลย
เฮ้ยเฮ้ย มา
เออกะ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 เออเลยกะ
โต๊ะ ได้หนึ่งละ ฉะนั้นเราจะจัดการระเบิดแล้วนะ ครับผมเปิดพัดลมให้แม่เราก่อนแป๊บนึงทำท่าเราก่อน
จ้าจ้า จ้า เย่ เดี๋ยวก็จบแล้วรออีกนิดเดียว แม่งตายไปซะไป ผมไม่ตาย
เราพาเรายัดระเบิดไปเลย เหลือเลือด10เอาเว้ยโหดนะ
เย่ double kill cannon protection โอ้ระวัง
อืม อืม
ตายไม่รอดครับ
เราไม่ตายเลย เฮ้ย
โอ้ตาย โอ้ไม่รอด เอ้ย ไม่รอด
อืม เองใช้มีดอะมองละ
ไม่ตายโดนระเบิดไม่ตายโดนฟันนัดเดียวจอด
โอ้ ยี่ได้ด้วยคนอุ้ยได้สองคนเลยอ่ะ
ไอ้วินไอ้เหี้ย เอื้อแหลกโคตรเลย โอ้ตกใจ
นี่เราต้องใช้อันนี้ตายที่สามตายที่สาม
โอ้ เออ
เฮ้ย7 6 แล้ว5
4 3 2 1สวัสดีครับบายบายโอ้บายบายได้ดิ บายบาย